เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชม พบกับผม มิสเตอร์เบนเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Acer เอ็กซ์ บี สองแปดศูนย์ เอช เค กันนะครับ ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ เป็น Ultra เอช ดี สี่ เค สอง เค นะครับ ก็มีระบบปฏิบัติการให้มาเนี่ย NVIDIA G-Sync ด้วยนะครับ ก็คือจะ support กับการ์ดจอของทาง NVIDIA นะครับ ก็คือทำให้มันดีขึ้นนั่นแหละ เออ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ก็เสริมกับตัวจอและการ์ดจอนะครับ ก็เหนื่อยมาก วันนี้นั่งรถทีอยู่ในรถตั้งแต่ โอ้โห ขากลับอย่างเดียวก็แค่สิบโลนะครับ ตั้งแต่กี่โมงวะ สี่โมงเนี่ย กลับมาถึงสามทุ่มนะครับ จะบ้าตาย สิบโลเองนะ อ่ะ ก็มาเข้าเรื่องกัน ก็ตัวกล่องนี้เป็นด้านหน้าตัวกล่องนะครับ มาดูด้านบนกันบ้าง นี่เหนื่อยมาก ก็มีรายละเอียดบอกเนี่ย ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ระบบบริการ G NVIDIA G-Sync นะครับ Ultra เอช ดี แล้วก็ไอ้หนึ่ง millisec เนี่ยครับ เขาเรียกค่าอะไรไม่รู้ Response Time มั้งครับ แล้วก็มี Flicker Rate เหรอครับ อืม ประมาณนั้น แล้วก็ Energy Star นี่น่าจะเป็นแบรนด์เฉยๆมั้ง อะไรสักอย่างนะครับ ก็มารู้รายละเอียดเห็นราคามันลงเยอะนะครับ ก็เลยซื้อมาตัวนี้นะครับ ด้านข้างกล่องมาดูด้านข้างกล่องกันบ้าง เหนื่อยเลย นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากบอกขนาดนะครับ นี่ดูกันก่อน แล้วก็นี่สเปคนะครับ มีหนังยางด้วย เก็บก่อน อ่ะ นี่ครับ ตามนี้ มาดูอีกข้างหนึ่งกันบ้าง ก่อนจะแกะกล่องนะครับ ก็อยากให้เห็นตัวกล่องกันก่อนนะครับ ไหนว่านี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม มีรูปจอนะครับ อ่า ตามนี้ถ่ายแบบกากๆเหมือนเดิม ทำไมไม่ชัดเลย แสงน้อย เลื่อนออกมาก่อน ช่างมัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสเปคอะไรของมันนะครับ ไม่โฟกัสเลยเว้ย อ่า โอเค นี่นะครับ สเปคก็ตามนี้นะจ๊ะ ก็โอเค เดี๋ยว เราไปแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ มันไม่โฟกัสเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปแกะกล่องกันแป๊บนึง ถ่ายคนเดียว แกะกล่องลำบาก แป๊บนึงนะครับ เอาละครับ หลังจากดึงตัวโฟมออกมานะครับ ภายในกล่องก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้น โอ้ มีติดพลาสติก เหนื่อยนะครับ ไม่ใช่อะไร ขับรถเหนื่อยมาก กว่าจะกลับมาถึงมันผ่านสนามรบ มาเลยนะครับ ดึงก่อน โอ้แล้วพลาสติกอะไรอย่างเยอะ โอเค โอ้ ตัวฐานหนานะเนี่ย อ่ะ ดึงออกมาก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นสีส้มนะครับ หมุนได้ไหม หมุนได้นะครับ หมุนได้ หมุนได้ อ่ะ ก็ผ่านไปกับตัวฐานมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ก็มีอะไรให้ มีสาย แต่ไม่น่าจะใช่ เอช ดี เอ็ม ไอ คืออะไร เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บ เห็นมันเขียนไว้ที่ข้างหน้าแล้วนะครับ ว่ามันคือสายอะไร สาย Bit Bitlink มั้งครับ ไม่เคยใช้เหมือนกัน กับจอ สี่ เค นะครับ เนี่ย เห็นไหม โอเค วางไว้ก่อน อันนี้สายไฟนะครับ ไม่มีหม้อแปลง สายโล่งๆเลย โอเค นี้ก็คงเป็นคู่มือนะครับ ของทาง Acer นะครับท่าน โอ้โห ไม่โฟกัสอีกแล้ว อ๋อ เป็นบัตรรับประกัน วารันตี้ แล้วอันนี้คงเป็นคู่มือมั้ง ภาษาจีนเลยนะ อ่านไม่ออก วางไป <coughs> นี่เป็นตัวฐานแน่เลย ใช่ไหม ผมว่าใช่แหละ ยาวๆแบบนี้ จะอะไรอีกล่ะ โอ้ย หนักเว้ย โคตรหนัก รู้แล้วหนักที่อะไร แม่งหนักที่ฐาน ไอ้ ไอ้ที่ไอ้นันนี้เอง คือยกมาหนักมากบอกเลย แล้วกล่องใหญ่มาก ลืมเอามาม่ามาเทียบให้ดู มันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ชิบหายเลยกล่อง แล้วโคตรหนักด้วย นิดนึง เอาออกมัน เอามันออกมา ไม่ใช่เอามัน อ๋อ ลำบากมาก โอเค นี่ เป็นสีเงินนะครับ เหมือนเมทัลลิกเลยนะครับ แต่งแนวนี้สวยมาก ดำเมทัลลิก ดำตัดกับเมทัลลิกนะครับ เหมือนรถเลยในรถนะครับ เหมือนกันเป๊ะ สวยงามแข็งแรงหนักโคตรๆหนักที่ชิ้นนี้แหละครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ขอให้ดูยังไงดี หนักอะ เออ แต่น่าจะเป็นพลาสติกมั้ง พลาสติกแบบแข็งอะ นะครับ พลาสติกละ โอเค นี่หมุนได้ น่าจะวางไว้ก่อน เหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรจะวางแล้วแหละ เออ มาดูตัวจอกัน เปิดออกมา อยู่นี่ บางๆนะครับ แต่มีตรงนี้หนามาตรงกลาง นูนๆ เอางี้ เดี๋ยวประกอบให้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นี่คือตัวจอนะ อยู่ตรงกลางนะครับ แบบแฮมเบอร์เกอร์ ก็เดี๋ยวมาประกอบเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จนะครับ โอเค ขอเวลาประกอบแป๊บหนึ่งเพราะทำคนเดียวมันถ่ายไปทำไปไม่ไหวนะครับ โอเค บ๊ายบายแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา นี่นะครับ ก็เป็นหน้าตาที่ประกอบเสร็จแล้วไม่ชัดอีกแล้ว ดูใกล้ๆกัน นี่มีป้ายนี้ติดมาให้ด้วย โอ้โห ทำไมมันไม่ชัดขนาดนี้ นี่กล้อง เอส เจ็ด เอช ใช่ไหมเนี่ย แต่อยากจะบอกว่าจอใหญ่มากนะครับ เทียบกับนี่เลย มาม่าบิ๊กเลยนะครับ ดู เล็กกระจิตเดียวนะครับ เล็กมาก ดูดิ ใหญ่มากนะครับแป๊บหนึ่งอืมนี่นะครับ สี่ เค สอง เค ปึ๊บ นี่ก็บอกรุ่นนะครับ เอ็กซ์ บี สองแปดศูนย์ เอช เค นะครับ มา มาดูมุมอื่นๆกันว่านี่ผมเงยอยู่นิดนึงนะครับ วางก่อน อ่ะ ให้มันก้มเหมือนเดิม จากตรงไหนวะเนี่ย นี่ นี่ด้านบนนะครับ ตามนั้น นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ นี่ จะงงหัวกันไหมเนี่ย นี่ก็เป็นด้านข้างคร่าวๆนะครับ ติดสายพลุงพลังไปหมดนะครับ โอเค ก็ตามนี้แล้วกัน ห้องผมแคบนิดนึงนะครับ ก็ทำใจของเยอะมากนะครับ ก็โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ามันดีไม่ดี น่าใช้ไหม ก็ถามหลังไมค์แล้วกันนะครับ คงไม่ได้แกะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เหนื่อยมาก เดี๋ยวต้องไป stream อีกนะครับ ลิ้นพันละ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ